เจ้าสบายดีเด้อเบิดทุกคน มื้อนี้สิพามาอนามัยหม้อเนาะ ก้นหม้อที่ว่ามันมีคราบดำๆหรือว่าจุดดำๆมันติดอยู่นำก้นหม้อครัว ที่ว่าเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกมื้อนี้เนาะ สำหรับอันมนุษย์แม่เนาะ มนุษย์แม่ครัวแม่บ้านจ้ะวะ เฮามาเบิ่งกันเลยวิธีเฮ็ด อันนี้ของของข้อยก็แม่นอันใส่น้ำอันอิหยังปานาเช่บ่อันมันเป็นคือน้ำอัดลมหั้นนะ ข้อยก็บ่ช่างสิเว้าเนาะ คันผู้ใดบ่มีก็ใส่เป๊ปซี่หรือว่าโกก้าก็ได้เด้อ อันแล้วข้อยก็ใส่ยาสีแข้วเนาะ ยาสีแข้วนี่ก็บ่จำกัดว่าเป็นประเภทชนิดใดเนาะ ยี่ห้อใด ใส่เลย อันนี้เราใส่สีแข้วทุกมื้อนี่ล่ะ ใส่ก็ตามใจเราเลยเนาะ มักใส่น้อยใส่หลายผสมเลย คือกับเราล้างถ้วยนั่นแหละ เราก็ใส่ซันไลต์ใส่หยังนั่นแหละ แต่อันนี้ข้อยหักเอาอันนี้มาใส่ ผู้ใดมีสก๊อตก็เอาสก๊อตอันฝอยทองหั้นนะ ถูเลยมันจึงออกดีเนาะ อันนี้ค่อยปนกันแล้วค่อยก็เอามาถูๆอ้อมหอบนี่ล่ะ ถ้าอันไผมีเวลาก็แช่ไว้เนาะ จักอันห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้แบบแช่ปะไว้ อันนี้ค่อยเฮ็ดแล้วค่อยก็ถูเลยค่อยนะ แต่ก็ใช้แฮงแหน่น้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าก็เป็นเทื่อทำอิฐของค่อยที่ว่าค่อยลองเอายาสีแข้วกับน้ำอันนี้ผสมกันมาถูก้นหม้อ ก็ถูหลายเทื่อแล้วเนาะ แต่ก็บ่ออก อันเอาซันไลต์ถูหั้นนะ แล้วบัดนี้ข้อยก็เห็นคลิปเขาเจ้าเฮ็ดหลายหลายคลิปเนาะ เอาอันนี้เอานั้นผสมกัน คราวนี้ข้อยก็ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งก็ได้ผลเดะล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใช้แฮงถูนี่แหละ ใช้ฝอยทองเด้ออันจึงออกคัก อันข้อยใช้อันนี้มันก็ออกอยู่แต่ก็ใช้แฮงแหน่น้อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ถูวนไปวนมาเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเลยเด้อว่ามันสิออกมาหน้าตาแบบใด ตัวนี้ข้อยก็ลองเฮ็ดคือกันเนาะ เอาตัวนี้มันหักหน่วยน้อยก่อนนั่น ตัวเมื่อกี้นี้ตัวเมื่อกี้นี่หน่วยใหญ่ตัวนี้หน่วยน้อย ก็เฮ็ดคือกันนั่นแหละค่อยอันเอามาถูเอามา พัดออก ถูก็เมื่อยเติบหน่อยหนึ่ง <laughs> ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เด็กกระทอกอันนี้แหละ ถูไปถูมาแล้วก็ก็ได้ผลอยู่ได้ล่ะก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะที่ว่ามันออก ก็ขึ้นกับอันแฮงเฮาถูได้บ่หั้นนะ ก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เด็กก็ได้อยู่ได้ล่ะจากหม้ออัน <laughs> ก็คือเห็นแต่ตอนทำอิฐเลยเนาะมีจุดดำเปื้อนคราบน้ำมันคราบอันหยังติดนั่นนะเดี๋ยวมันก็ออกมาได้แบบนี้ก็ถือว่าดีดีแล้วหั้นนะใครกันเฮาบ่อันหาวิธีจัดการมันเนาะมาหม้อหน่วยใหญ่นี่ก็ได้ผลคือกันอีก ถือว่าได้เรื่องอยู่เนาะถือว่าทดลองตัวนี้คักอยู่ออกอยู่ผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดเอาเนาะแบบว่าเฮาก็ทดลองล้างหั้นแหละล้างถูแบบแนวใดมันออกหั้นเนาะเด้หน้าตามันก็ได้แบบนี้ถึงสิบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า แล้วเนาะหม้อเก่าได้มาใหม่คืนแบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วขอบใจเด้อเบิดทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้ข้อยฝากกดไลค์กดติดตามให้ข้อยแหน่เด้อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของข้อยแด่ขอบใจเด้อเบิดทุกคนสำหรับคลิปนี้สบายดีพบกันใหม่ในคลิปต่อไป